สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบนี่ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจอกันนานครับ
ดูสิ นัดกันไหว้ผิดไหว้ถูกเลยอ้าวแต่ว่า โอ้โห มากันนี่คือคุณมาเข้มเลยนะคะ Pukaii
ใช่ เพราะวันนี้เรื่องเนี้ย เคยพูดกับพี่ปุ้มไปครั้งหนึ่งแล้วแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงรายละเอียดมากเกี่ยวกับว่าทำไม ค่าน้ำเนี่ยมันถึงยากแล้วมันถึงอันตรายครั้งที่แล้วจะจะเล่าแค่บอกว่าอาการเนี่ยมันจะไปทำร้ายไตเยอะแต่จริงๆก่อนหน้านั้นอ่ะมันมีเยอะแต่ที่ครั้งที่แล้วเราไม่ได้พูดถึงอ่ะ
อืม อืม
เพราะผมอ่ะมีความรู้สึกลึกๆในใจว่า มันควรจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญบุคลากรทางการแพทย์เป็นคนเล่าให้ฟัง
อืมอืมอืม
แต่ วันเนี้ยผมอ่ะมาเล่าเพราะว่ามีนักกีฬาที่เมืองนอกซึ่งเป็นนักกีฬา amateur นะครับจะไปแข่ง martial art เนี่ย
อืม
เขาต้องการจะลดน้ำหนักเพื่อไปชั่งน้ำหนักใน ในระดับมือสมัครเล่น
อืม
แต่มันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดทำให้เขาเสียชีวิตเพราะว่าเพราะว่าเรื่องนี้แหละเกี่ยวกับค่าน้ำด้วย
อืม
แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันชื่อ Rhabdo Rhabdo เนี่ยมันแปลว่าการที่ เรา ออกกำลังกายมากเกิน เพื่อลดน้ำหนักเนี่ยเขา ไม่ได้แข่งขันด้วยซ้ำ
โอ
เพราะว่าเขาพยายามลดน้ำหนักเพื่อไปชั่งน้ำหนักโดยการออกกำลังกายอะพอมันเกินเกินจริงอะพี่พอมันเกินที่มันมากเกินไปอะสิ่งหนึ่งที่ร่างกายมันทำคือหนึ่ง
้
มันลดน้ำลดอาหารลดทุกอย่างเนี่ยร่างกายมันต้องการพลังงานใช่ไหมเพราะร่างกายเราถูกสร้างมาเพื่อให้มีชีวิตอยู่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่พอมันไม่มีปุ๊บสิ่งแรกที่ร่างกายมันไม่สามารถเอาน้ำตาลมาใช้ได้เลือดมันมีอาหารไม่เพียงพอน้ำในร่างกายมันไม่พอมันไปเอาโปรตีนโปรตีนในที่นี้หมายถึงกล้ามเนื้อเราเลย
อืม
กล้ามเนื้อเราเนี่ย แรปโดเนี่ยมันคือการที่เอากล้ามเนื้อเนี่ย สร้างฮอร์โมนตัวนึงไปย่อยสลายกล้ามเนื้อเพื่อเอามาเป็นอาหารสำหรับร่างกายเราเองอะ
อืมก็เหมือนเป็นการการทำลายกล้ามเนื้อที่เรามีอยู่นี่แหละเพื่อดึงมาเป็นอาหารในการเลี้ยงชีวิตอ่ะ
เห็นภาพไหม ใช่ ใช่แต่ทุกอย่างในร่างกายเราเนี่ยเมื่อมันมีการเปลี่ยน เป็นรูปแบบพลังงานแล้วอะมันจะมีสิ่งที่เรียกตามมาว่า by product หรือในชีวิตประจำวันที่เราต้องขับถ่ายของเสียออกไปอันนั้นเขาเรียก
ค่ะ
by product ไอเนี่ยมันก็จะมีเหมือนกันแต่การที่มันจะต้องเอาออกไปให้ได้เนี่ย
อืม
มันต้องเอาออกไปทางการขับถ่ายหรือการอะไรเงี้ยซึ่งมันจะเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดก่อน
อืม ของเสียเหล่านี้เนี่ยเหรอคะ
ใช่เหมือนกันเวลาเราหายใจอะไรพวกนี้พี่มันก็คือการเอาของเสียในเลือดออกนะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป by product อันนี้ก็เป็น by product ประเภทหนึ่งแต่พอมันมีจำนวนมากๆเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันอันตรายอ่ะมันคือมันทำให้เลือดเนี่ยข้นมาก
อืม อืม อืม
ตีความนี้ครับ เลือดเนี่ยข้นกว่าน้ำนิดเดียว เพราะในเลือดยังไงก็ส่วนประกอบหลักของมันคือน้ำเพื่อมันจะ flow ไปตามร่างกายถูกไหมครับแต่พอมันมีเขาเรียก by product หรือของเสียพวกนี้เยอะๆมันจะข้นขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เหมือนถ้าตีความง่ายๆก็คือเหมือนเราเอา น้ำตาลอะใส่เข้าไปในเลือดเรื่อยๆอ่าถ้าจะเทียบเคียงนะน้ำมันก็ข้นขึ้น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 
อืม เหนียวขึ้น หนืดขึ้น
จนมันกลายเป็นน้ำเชื่อม
อืม
หรือมากกว่านั้นหรือเป็นก้อนบางทีมันอาจจะเป็นเนื้อเยื่อที่เป็นก้อนขนาดเล็กๆๆๆๆมากๆเนี่ยอยู่เยอะ
อืม
พื้นที่เดียวที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ ก็คือไต
อืมขับถ่ายของเสีย
ใช่ก่อนที่จะกลายเป็นปัสสาวะ แต่ว่ากว่ามันจะกรองได้ไตมันต้องกรอง ถ้าท่อมันตันนะครับ
อืม
มันกรองต่อไม่ได้
อืม
พอกรองต่อไม่ได้อะเนี่ยไตมันจะเสียหายตรงเนี้ย แล้วถ้ามันเป็นอยู่ในเคสที่รุนแรงแบบนี้จริงๆอ่ะมันทำให้เสียชีวิตพี่
อย่างกรณีของคนนี้เลย
ใช่ คือ
อืม
ลดน้ำหนักเนี่ยคือนักมวยก็จะรู้นักวิ่งนักวิ่งอัลต้ามาราธอนมาราธอนนี่ก็จะยิ่งรู้ว่าน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจะต้องจิบตลอดเวลาจะต้องกินตลอดเวลาเพราะเล่าให้ฟังนี้
ค่ะ
ทันทีที่เราหิวน้ำน้ำขาดแล้วนะ
ค่ะ
ขาดจากค่าน้ำในร่างกายที่ควรจะเป็นแบบมาตรฐานสูงสุดที่ดีที่สุด สองเปอร์เซ็นต์
อืมพอเรามีอาการหิวน้ำแล้วเนี่ยนะหมายถึงว่าน้ำคุณขาดแล้วจากปกติ
ใช่ก็คือ
นั่นหมายความว่าเรากินเราควรจะดื่มน้ำตลอดเวลาไม่ต้องรอให้เราหิวน้ำ
ใช่ถ้าอากาศร้อนเนี่ย
ถ้าหิวแสดงว่าขาดน้ำแล้ว
ใช่ถ้าหิวเนี่ยคือร่างกายบอกว่าคือร่างกายต้องใช้เวลาในการ
ประมวลน่ะ
ประมวลอ่าแล้วก็มาบอกเรา
ประมวลผล
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือหิวน้ำแล้ว
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เกิดอะไรขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเริ่มแรงน้อยลง
อืม
เพลียเล็กๆเพลียเล็กๆเหมือนออกกำลังกายอะครับแล้วไม่กินน้ำตลอดหนึ่งชั่วโมงอะอาการเพลียแบบนั้น
เคลียร์ อืม
นั่นจริงๆคือขาดน้ำไปประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว คราวนี้พอมันมากกว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือต้องยอมรับนี้นะครับเวลาเราขาดน้ำนะเราจะขาดน้ำไปเรื่อยๆนะเพราะทุกครั้งที่เราหายใจเนี่ยเราก็เอาน้ำออกจากร่างกายเสมอ เพราะเพราะฉะนั้นเวลาเรา
อืม
ตื่นเช้ามาเราเลยต้องรีบกินน้ำนะจิบเข้าไป
จิบน้ำดื่มก่อน
แต่ไม่ใช่กระดกเออเนี่ยพี่ต้องจิบจิบจิบเพื่อให้ร่างกายมันดูดซึมได้ด้วย คราวนี้พอมันอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มแย่แล้วคนลดน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ในโซนประมาณเนี้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะสิบ สิบจนถึงแบบ สิบกลางๆอะไรเงี้ย เพลีย ไม่มีแรง
อืม
โดนแดดก็ไม่ได้เพราะระบายความร้อนไม่ได้ร่างกายมันเริ่มน้ำน้อยมันก็จะไม่สามารถควบคุมอุณหภูมิในร่างกายได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุด ที่ทำให้มีคนเสียชีวิตคือการขาดน้ำประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะพี่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคืออาการเกือบโคม่าแล้วครับมันเป็นอาการโคม่าแล้วพี่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเป็นอาการโคม่าได้เลย
คืออันตรายสุดๆแล้ว
อืม
คือในในอันนี้ที่ผมเอามาเล่าอ่ะมันเป็นการเล่าแบบ ในการแข่งขันกีฬาพวก endurance หนักๆนะคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแปลว่าร่างกายจะไม่มีแรง เลือดข้นมากหัวใจเต้นเร็วเพราะว่าเลือดมันข้นมันต้องใช้แรงดันของหัวใจเต้นเร็วมากร่างกายจะเริ่มขยับไม่ได้ไตจะเริ่มมีปัญหา
อืม
ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมันมันมันแย่มากแล้วอะรอตายนะครับ ใช้คำว่ารอตายเลยถ้าไม่มีการรักษาที่ถูกต้อง
แค่นั้น อืม
ก็คือมันจะต้องมีอิเล็กโทรไลต์
อืม
หรือถ้าสมมติอยู่ในระดับประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะหน่วยแพทย์จะต้องทำทุกอย่างในการที่จะเอา เอ่อ น้ำเกลือในเหมือนในโรงพยาบาลที่เป็นถุงๆเนี่ย
ค่ะ เออ
เสียบเข้าไปในเส้นเลือดเราแล้วพยายามช่วยเอาน้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดเราเพื่อให้เคลียร์ของเสียเก่าออกไปให้หมดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ
นี่คือ
ืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออันตรายสุดๆเลยนะครับ
อืม
ผมเรียกผมขอมันอาจจะไม่ได้เรียกโคม่าในภาษาหมอ
อืม
แต่ผมอยากให้ใช้คำเนี้ยเพราะมันเป็นความอันตรายในระดับเดียวกัน
วิกฤตอ่ะ
ก็คือคนที่ขาดน้ำและเสียชีวิตเนี่ยก็คือขาดเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปนี่ก็คือรอรอรอเสียชีวิตละที่เขาบอกว่าขาดน้ำสามวันแล้วเสียชีวิตอ่ะเนี่ยก็ประมาณเนี้ย
เออ มันเหมือนกับยิ่งตอนนี้นะมันมีเรื่องของเอ่อนักมวยลดน้ำหนักอ่ะ
ครับ
มันจำเป็นอย่างเนี้ยน้องอย่างที่ปูไข่ยกเคสนี้มาเนี่ยก็คือเขาเป็นนักกีฬา martial art ใช่ไหมคะเรื่องของการต่อสู้มันมีข้อกำหนดกติกาคือคุณน้ำหนักต้องได้ตามเกณฑ์
ครับ ใช่
น้ำหนักจะเอาลงไปเนี่ยมันก็ต้องมีการเอาน้ำออกด้วย
ใช่
แต่ว่าจะเอาออกยังไงให้ค่าน้ำเนี่ยมันไม่ต่ำเกินไป
ครับ
มันก็เลยเป็นข้อกำหนดนักมวยบางคนอย่างเงี้ยลดน้ำหนักมากแล้วค่าน้ำเนี่ยมันเหมือนกับลดมากเกินไปไม่ผ่านเนี่ยคุณลดค่าน้ำมันน้อยเกินไปเหมือนซุปเปอร์เล็กอะที่ผ่านมาจะต้องเจอกับนาบิลอย่างเงี้ยซุปเปอร์เล็กตกตาชั่งอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบไม่ได้แล้วเอฟเฟกต์อะที่นักมวยหลายต่อหลายคนเนี่ยพูดหรือแม้แต่นักมวยตัวใหญ่ๆคุณผู้ชมนิโคคาริโลอย่างเงี้ยตัวใหญ่มากรุ่นบักมากเลยเขาก็เคยมีปัญหาเรื่องของการลดน้ำหนักเขายังบอกบอกว่าพอลดน้ำหนักแล้วเนี่ยในหัวผมอะเหมือนมันคิดมันสั่งการบนเวทีบนสังเวียนมันช้า
ใช่ ครับ ครับ ไม่ได้ ใช่ครับ
มันเหมือนกับมีหมอกเขาใช้คำว่ามันเหมือนมีหมอกอยู่ตลอดเวลาหรือการตอบรับการตอบสนองเนี่ยมันมันมีผลหมดนะ
ใช่ ใช่
สมองที่ปูไข่เคยบอกว่าสมองที่มันเหมือนเต้าหู้อะใช่ไหม
ครับมันอยู่ในน้ำ
แล้วเหมือนแบบมัน drain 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 ออกไปอะ
ก็แปลว่าน้ำในในสมองมันก็น้อยลงด้วยครับ
พอมันมีการกระแทกอะ concussion เกิดขึ้นอะ
มันมันก็จะกระแทกง่ายขึ้นมันไม่มีของเหลวที่แอบสอบอะไรเลยมันก็คือน้ำในสมองนี่ส่วนมากเป็นน้ำเหมือนกันพี่
เออ absorb อืม
คือผมต้องเล่าให้ฟังนี้น้ำเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในเลือดอย่างเดียว มันมีน้ำในเซลล์ด้วย
ค่ะ
ในสมองในในอวัยวะต่างๆในเนื้อเยื่อต่างๆอันนั้นเป็นน้ำส่วนมากเลย
อืม
แต่น้ำในเลือดเนี่ยมันเป็นเหมือนกับ nutrient มันเป็นเหมือนแบบอาหารเป็นวิตามินในการที่จะทำให้เราฟังก์ชันต่อไปได้ถ้าตีความก็คือมันเหมือนกับ
อืม
น้ำมันที่เติมลงไปในรถอะพี่ถ้าไม่มีน้ำมันอย่างเงี้ยเราก็จะทำงานต่อไม่ได้ไงรถมันก็จะวิ่งไม่ได้แต่ความอันตรายของมันก็คือ
อืม
อาการอะกว่าเราจะรู้ว่าเราขาดน้ำเท่าไหร่อะมันเกิดขึ้นแล้ว
เออ
ใช่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอะ
แล้ว
นักมวยอ่ะต้องให้เวลาในการลดน้ำหนักยาวนานขึ้นนี่คือเป้าหมายว่าทำไม ONE Championship เขาถึงมีเรื่องเกี่ยวกับค่าน้ำคือมีการ management ที่เร็วกว่านั้นไม่งั้นอ่ะคนส่วนมากจะพยายามลดน้ำหนักให้เร็วที่สุดบางทีแอบกินยาลดน้ำหนักที่แบบขับน้ำออกนะมันอันตรายมากพวกนี้มันจะส่งผลกับค่าน้ำเวลาเขาวัดหมดเลยว่าทำไมผ่านหรือไม่ผ่าน
อืม
แล้วมันมี YouTube อันนึงอ่ะ ที่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยที่มาเล่าเรื่องวันนี้เลยครับเพราะผมรู้สึกมันอันตรายมาก มันเป็น YouTube ถ้ากดว่าลดน้ำหนักเนี่ย มันจะมีคลิปของโค้ช ฟิตเนสที่เก่ง วิทยาศาสตร์มากๆที่อาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์มาอธิบายว่าคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์มีครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
เขาลดน้ำหนักแบบรวดเร็วอ่ะด้วยวิธีการยังไง แล้วผ่านตาชั่งในการแข่ง ยู เอฟ ซี
อืม
ซึ่งที่เขาเล่าอ่ะดีและเป็นประโยชน์มาก แต่ เขาไม่ได้เล่าต่อว่าทันทีที่ชั่งตาชั่งเสร็จคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ต้องทำอะไรและทำยังไงบุคลากรที่มาช่วยเขาต้องเป็นแบบไหน nutrition ที่เขาต้องกินเข้าไปเพื่อ แก้ไขปัญหาที่เขาลดน้ำแบบรวดเร็วขนาดนั้นที่ตัวเขาแห้งๆเลยพี่จำได้ไหม
จำได้พี่เพิ่งไปดูสารคดีเขา
อันนั้น อันนั้นอ่ะ เขาไม่ได้เล่าตรงนั้น
อืม
คือเขาเล่าความจริงครึ่งเดียวก็คือตอนแรกซึ่งถูกต้องและทำได้แต่ถ้าเป็นแบบอ่ะเหมือนชกวันเนี่ยไม่ผ่านที่ค่าน้ำไม่เหลือเลย
อืม
แต่ อันเนี้ยมันเป็น YouTube ที่กดปุ๊บมันจะขึ้นก่อนเลย
อืม
แล้วคนส่วนมากอ่ะโดยเฉพาะประเทศไทย จะดูอันนี้แล้วทำตาม สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่ หรือในวันชั่งน้ำหนักตะคริวขึ้นทั้งตัวเลย
อืม
แปลว่าค่าน้ำในตัว มันลดหายไปกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
อืมอืมอืม
คือมันใกล้ใกล้อันตรายมากๆแล้วอะ แต่มันก็ต้องมีวิธีการแก้ไขขึ้นหลังจากนั้นอะมันมัน มันไม่ใช่ว่าเราจะสามารถ ซื้อน้ำในร้านสะดวกซื้อ
ดื่มปุ๊บ
แล้วเป็นเกลือแร่แล้วดื่ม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 แล้วฟูปั๊บมันก็ใช่มันช่วยแต่มันไม่ได้ช่วยทั้งหมดมันมันมีความ
ฟูปั๊บ
คืออิเล็กโทรไลต์มันไม่ได้มีแค่เกลือคนไทยจะคิดว่าอิเล็กโทรไลต์คือกินเกลือแล้วบวม
ค่ะ
คือใช่ครับมันมีเกลือแต่มันจะมีทั้งแมกนีเซียมโพแทสเซียมใช่ไหมแล้วก็โซเดียม
อืม
แล้วมันมีอย่างอื่นอยู่ด้วยคือรายละเอียดอ่ะมันค่อนข้างยาก ควรจะปรึกษาแพทย์
มันต้องเป็นมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะแล้วมันก็มีความเสี่ยงเกิดขึ้นด้วยแล้วนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่เรียกว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ลดน้ำหนักจนค่าน้ำเนี่ยมันน้อย
ใช่ ใช่ ใช่
น้อยจนร่างกายรับไม่ไหวแล้วก็เสียชีวิตแล้ว
ในระยะยาวมันจะมีปัญหาเรื่องความดันบางทีเพราะเวลาไตเสียมันก็จะขับของเสียได้ยาก
ค่ะ อืม
ความดันในร่างกายมันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆคนที่เป็นความดันเนี่ยส่วนมากอ่ะพออายุมากขึ้นแล้วก็จะเป็นโรคไตตามมาเสมอลองถามหมอได้เลยเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะมันมีผลในระยะยาวอย่างที่ผมเคยเล่าไปอ่ะคือไตเสีย
อืม
สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันกู้กลับมาไม่ได้แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามไม่ว่าหมอคุณจะ
เออ
เรียนอะไรมามันกู้กลับมาไม่ได้แล้วนะแปลว่าไตคุณเริ่มเสื่อมเร็วกว่าที่มันควรจะเป็น
อืม
มันไม่ถึงต้องแก่ มันก็เป็นแล้วเพราะฉะนั้นมันหลังจากที่มันเสื่อมมันก็จะเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆมันมันเป็นเรื่องที่เราแก้ไม่ได้เราไม่สามารถออกกำลังกายไตนะครับที่มันจะสร้างกลับขึ้นมามันมันคนละเรื่องกับกล้ามเนื้อมันคนละเรื่องเดียวกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องระวังมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนระวังจริงๆเพราะว่าผมเข้าใจ ว่าสมัยเนี้ยเรามีการผลักดันกีฬาค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนอ่ะจะเอาแค่แบบ เร็ว
อืม
จะได้ไม่ต้องลดน้ำหนักเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามวันค่อย อันตรายมากคือช็อกเสียชีวิตขึ้นมามันมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าที่คุณคิด ง่ายกว่าที่คุณคิดเอาแบบนี้ดีกว่าก็คือวันนี้มาเล่าในมุมของที่เป็นทางด้านกีฬาและสุขภาพเนาะ
อืม ค่ะ
ระวัง มันทำได้ครับตาม YouTube อะคือ YouTube อะมันไม่ได้ผิดหรอกแต่เขาบอกไม่หมดเพราะเวลาเขาไม่ได้มีมากขนาดนั้น
อืม
หลังจากที่ทำแล้วเราต้องเตรียมตัว ก่อนที่จะทำอะไรมันต้องวางแผนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับไม่ใช่วางแผนตั้งแต่ต้นจนถึงตาชั่ง
เออ
แต่คนไทยส่วนมากหรือน้องๆที่แบบมือใหม่หรือแบบพ่อแม่ที่เห็นลูกๆอ่ะอาจจะต้องระวังแผน จะเอาแค่ อีกสามวันถึงตาชั่งทำยังไงจะลดน้ำหนักทันเพื่อให้ได้เปรียบในวันแข่ง
อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะมันมันอันตรายมาก
การดูแลหลังจากนั้นพอได้ปุ๊บได้ถึงเป้าหมายแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงต่อเออเราไม่ค่อยรู้จริง
ใช่ น้ำเนี่ยที่อยู่ในเลือดอ่ะมันแค่ขับของเสียนะ
ๆอืม
เคลียร์ก่อนแต่ถ้าอิเล็กโทรไลต์ไม่พอพี่มันดูดเข้าไปในเนื้อเยื่อที่มันสูญเสียไปไม่ได้นะครับ
อืม
มันต้องใช้อิเล็กโทรไลต์เท่านั้นที่มันจะสามารถดึงน้ำจากในเลือด
อืม
nutrient จากในเลือดดูดเข้าไปตามเนื้อเยื่อเพื่อใช้งานต่อเพราะฉะนั้น electrolyte imbalance เนี่ยอันตรายมากจริงๆกินน้ำมากไปเนี่ยก็ทำให้ electrolyte imbalance เหมือนกันนะ
อืม
คือมันมีรายละเอียดที่ไม่งั้นพวกผมไม่ต้องไปนั่งเรียนหรือหมอไม่ต้องนั่งเรียน หกเจ็ด ปีเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ
เอาแล้วถ้าเกิดพูดถึงว่าในแวดวงของนักกีฬาคนที่จะมาเป็น unit เนี้ยในการให้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ต้องเป็นแบบหน้าที่หรือเป็นเป็นใคร
Nutritionist พวกผมจะรู้
อืมนักโภชนาการ
พวกผมจะรู้ ข้อแตกต่างความเข้าใจวิธีกินในระดับที่ลึกมากพอที่จะให้คำปรึกษาได้แค่ถึง limit หนึ่ง
อืม
แต่ถ้าจะเอาลึกสุดเลยเนี่ย nutritionist และหมอเลยครับ
อืม
แยกกันเลยนะครับ
อืมอืมอืม
แต่ทีมเราไม่ค่อยมี nutritionist กันนะ
อืม
คือบางทีก็ให้ strength coach อย่างพวกผมคำนวณแคลให้แล้วมันคือมันได้
ทำไมเมืองไทยมีน้อยเหรอปูไข่
งบน้อย
อ๋อโอเครู้เรื่อง รู้เรื่องเข้าใจไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ว่างบก็จำกัดเช่นเดียวกัน
เข้าใจไหม นี่ งบงบน้อยงบจำกัดงบจำกัด
อ้าวแต่ว่าวันนี้เป็นข้อมูลที่พี่ว่ามีประโยชน์มาก
ลึกพอไหม
ลึกพอสิลึกมาก
แต่ผมไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าอันนี้มันจะเกินความรู้ที่ผมควรจะให้คนละผมรู้สึกว่าถ้าให้ความรู้ที่ มากแล้วผิดพลาดเนี่ยอันตราย
อืมอืมอืม
อันนี้คือสุดเท่าที่ผม ในใบที่ผมมีอ่ะมันอนุญาตที่จะสามารถพูดให้ได้แล้วเขาไม่ได้อนุญาตหรอกจริงๆผมจะไปโม้เพิ่มเติมก็ได้แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเสี่ยงเกินไปกับการที่ผมจะพูดอะไรแล้วผมไม่ใช่หมอคือใช่พี่ชายเป็นหมอแต่นั่นคือพี่ชายไงผมเป็นแค่เป็นแค่นักกีฬาเป็นแค่โค้ชมันผมผมได้แค่นี้จริงๆเออมัน
เป็นยูทูบเบอร์ ตอนนี้เป็น content creator
ยูทูบเบอร์นะ ผมไม่สามารถที่จะพูดไปมากกว่านี้ได้แล้วศึกษาเพิ่มเติมกันเองได้ครับมีเอ่อคุยกับหมอคุยกับแพทย์จะดีที่สุด
ค่ะ อ่าหรือว่าใครที่ชมคลิปนี้อยู่แล้วก็มีความรู้หรือว่าคุณเนี่ยเป็น nutritionist คอมเมนต์บอกกับเราได้
ผมยกตัวอย่างให้อีกอันหนึ่งเวลาแบบแข่งอัลต้ามาราธอนอะนักกีฬาพอล้มตึงปุ๊บเขาถึงแบบให้น้ำเกลือทันที
ชาร์จเลย
คือเรื่องนี้เลยคือเรื่องนี้เลยเรื่องเดียวกันแค่คนละกีฬา
อืมอืมอ่ะวันนี้เข้มข้นนะ Sport Outcast คุยกีฬานอกกรอบพบกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ